พ่อคะตื่นได้แล้วนะ ช่วงนี้ปวดไหล่สงสัยทวงหนี้เยอะเอ้ยสงสัยขายของเยอะเกินไป <sighs> พอไหมอ่ะ ขับเรือดีๆนะคะ ฮะคุณหนูน่ะนะ ว่าไงวัยรุ่นมาเอาอะไรเหรอคะ คุณเป็นลูกค้า VIP ของฉันเลยนะอยากจะได้อะไรดอกไม้ไฟเหรอได้เดี๋ยวจัดให้เลยนะ กินอาหารเพิ่มบัฟหลังจากนั้นก็ยิงหัวมึงไงคะ อีพวก monster ตาม map เอ้ยกระจอกงอกง่อยเคยโดนธนูไฟยิงแสกกลางหัวไหมล่ะคะ ยิงไปเลย ตุ้มตุ้มตุ้มการสู้นี้ยืดเยื้อเกินไปแล้วดังนั้นฉันจะ ว้าว อยู่ๆก็มีฉากโรแมนติกเฉยเลยเมื่อกี้ยังสู้กันอยู่เลยไม่ใช่ได้ไงอะ ชอบไหมล่ะ ถ้าชอบแล้วก็มึงนั่นแหละค่ะที่จะเป็นรายต่อไประเบิดตุ้มให้หมดเลย เฮ้ยนาทานุกิทานุกิกับผีนะสิฮะทานุกิพูดได้งั้นเหรอ งั้นเพื่อนรักเรามาปิดฉากเกมนี้ด้วยกันเถอะนะ สำหรับคนที่พลาดฉันใน patch 2.8 ก็เสียใจด้วยนะถามว่าเจ้าของช่องได้หรือยังเหรอยังไม่ได้เหมือนกันเจ้าของช่องก็เกลือเหมือนกันเก็บคลิปเราฉันด้วยล่ะคะ
โอ้ยอีนี่พูดมากกลับไปได้ละ
อะ เดี๋ยวสิยังพูดไม่จบเลย